บัดนี้ จักแสดงธรรมะ เป็นเครื่องอบรม ในการปฏิบัติ อบรมจิต ในเบื้องต้น ก็ขอให้ทุกๆท่าน ตั้งใจ นอบน้อมนมัสการพระผู้มีพระภาค อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น ตั้งใจถึงพระองค์ พร้อมทั้งพระธรรม และพระสงฆ์เป็นสรณะ ตั้งใจ สำรวมกายวาจาใจให้เป็นศีล ทำสมาธิในการฟัง เพื่อให้ได้ปัญญา ในธรรม ได้แสดง เถราธิบาย ของท่านพระสารีบุตร ในข้อสัมมาทิฏฐิมาโดยลำดับ จนถึง ในข้อสุดท้าย ซึ่งได้แสดงอธิบาย ข้อว่า เพราะ อวิชชาเกิดขึ้น จึงเกิดอาสวะ และ ท่านก็ได้แสดง เหตุผล ของธรรมะ ที่เป็นเหตุเกิดสืบเนื่องกันไปเหมือนดังลูกโซ่ โดยเฉพาะในข้อสุดท้ายนี้ เมื่อแสดงว่า เพราะอวิชชาเกิดขึ้นจึงเกิดอาสวะ และ ถึงเหตุปัจจัยที่สืบกันไปเหมือนดังลูกโซ่ ก็แสดงต่อไปว่า เพราะอาสวะเกิด จึงเกิดอวิชชา ก็เป็นอันว่า ในหมวดสุดท้ายนี้ อันเป็นยอด ของ ปฏิจจสมุปบาทธรรมะที่อาศัยกันบังเกิดขึ้น จึง ต่างเป็นเหตุปัจจัยของกันและกัน อันได้แก่ อวิชชาและอาสวะ หรืออาสวะและอวิชชา เมื่อท่านแสดงถึงอวิชชา ก็จะต้องมีปัญหาว่า เพราะอะไรเกิดจึงเกิดอวิชชา ท่านจึงแสดงว่า เพราะอาสวะเกิดจึงเกิดอวิชชา และก็มีปัญหาต่อไปอีกว่า เพราะอะไรเกิดจึงเกิดอาสวะ ท่านจึงแสดงว่าเพราะอวิชชาเกิดจึงเกิดอาสวะ ก็เป็นอันว่า อาสวะกับอวิชชานี้ เป็นเหตุปัจจัยของกันและกัน อันนับว่าเป็น เหตุปัจจัยสุดท้าย ที่ทางพระพุทธศาสนาได้แสดงไว้ จึงไม่มี เหตุปัจจัยที่จะแสดง สืบต่อขึ้นไปอีก และก็ได้แสดงอธิบายแล้วว่า เพราะอวิชชาเป็นปัจจัยเกิดอาสวะ หรือเพราะอวิชชาบังเกิดขึ้นจึงเกิดอาสวะ จึงจักได้แสดง ในทางที่กลับกัน อีกครั้งหนึ่งว่า เพราะอาสวะเกิดจึงเกิดอวิชชา หรือเพราะ มีอาสวะ จึงมีอวิชชาบังเกิดขึ้น ในข้อนี้ ก็พึงทำความเข้าใจ ไว้ก่อนข้อหนึ่งว่า บรรดาเหตุปัจจัย เหตุปัจจัยที่สุดยอด อวิชชากับอาสวะหรืออาสวะกับอวิชชา และเหตุปัจจัยที่ สืบต่อกันไป รวมว่าทั้งหมด ย่อมเป็นสิ่งที่ เกิดได้ เพิ่มเติมได้ และเป็นสิ่งที่ ดับได้ จิตวิมุตติหลุดพ้น จากเหตุปัจจัยเหล่านี้ได้ ทั้งนี้ก็เพราะว่า เหตุปัจจัยเหล่านี้ ไม่ใช่เป็นเนื้อแท้ของจิต เนื้อแท้หรือธรรมชาติของจิตนั้น เป็นสิ่งที่ประภัสสรคือผุดพอง และเป็นธาตุรู้ ที่เรียกว่าวิญญาณธาตุธาตุรู้ และจิตนี้ ไม่มีสรีระสันฐาน เหมือนอย่างกาย แต่ มีกายนี้เป็นที่อาศัย ดังที่มีพระพุทธภาษิตตรัสเอาไว้ว่า อสรีรัง ไม่มีสรีระ คือไม่มีร่างกาย ไม่ใช่วัตถุ งุหาสยัง มีคูหาคือถ้ำเป็นที่อาศัย คูหาคือถ้ำนี้ พระอาจารย์ได้แสดงอธิบายคลุมคลุมว่ากาย คือมีกายนี้เป็นที่อาศัย เพราะฉะนั้น ทุกคน จึงมีกายและจิต ซึ่งอาศัยกันอยู่ กายนั้นเป็นวัตถุ ประกอบด้วยธาตุที่เป็นวัตถุทั้งหลาย ที่แสดงไว้ก็คือว่าธาตุดินธาตุน้ำธาตุไฟธาตุลม ซึ่งหมายถึงว่า ส่วนที่แข็งแข็งในกายนี้ ก็เรียกว่าธาตุดิน ส่วนที่เอิบอาบเหลวไหลก็เรียกว่าธาตุน้ำ ส่วนที่อบอุ่นก็เรียกว่าธาตุไฟ ส่วนที่พัดไหวก็เรียกว่าธาตุลม และ ในบางพระสูตรยังเติมอีกหนึ่งธาตุคืออากาศธาตุช่องว่าง คือบรรดาช่องว่างทั้งหลายในกายอันนี้ก็เรียกว่า อากาศธาตุ ธาตุคือช่องว่างเป็นธาตุห้า และโดยมากแสดงไว้เพียงธาตุสี่ เพราะอากาศธาตุคือช่องว่างนั้น ไม่ใช่วัตถุ แต่ว่าเติมขึ้นอีกก็เพราะว่า ในกายนี้ เบื้องบนแต่พื้นเท้าขึ้นมาเบื้องต่ำแต่ปลายผมลงไป ย่อมมีอากาศธาตุคือช่องว่าง อยู่เป็นอันมาก เช่นช่องตา ช่องหูเช่นช่องหูช่องจมูกช่องปาก และช่องเล็กๆน้อยๆ ตลอดจนถึงทุกทุกขุมขน และช่องว่างเหล่านี้เอง ทำให้ แบ่งขอบเขตของอวัยวะร่างกาย เป็นส่วนๆออกไปได้ เช่นวันนิ้วทั้งห้าของคน มีช่องว่างอยู่ในระหว่าง จึงได้แบ่งออกได้เป็นห้านิ้ว ถ้าไม่มีช่องว่างอยู่ในระหว่าง ก็จะต้องรวมกันเป็นพืช แบ่งออกเป็นห้านิ้วไม่ได้ ร่างกายเช่นแขนทั้งสองขาทั้งสอง และทุกส่วน ก็ต้องมีช่องว่างอยู่ในระหว่างในระหว่างทั้งนั้น จึงแบ่งออกได้ เป็นส่วนๆตลอดจนถึงอวัยวะภายใน เช่น เส้นเอ็น ตับปอดหัวใจ เป็นต้น ต่างก็มีช่องว่างในระหว่างในระหว่าง จึงทำให้แบ่งออกเป็น ส่วนๆไปได้ และบรรดาช่องว่างในร่างกายอันนี้ มีมาก จนถึงมีผู้ศึกษา วิทยาการในปัจจุบัน ได้แสดงว่า ร่างกายอันนี้ถ้ายุบ รวมเข้า ไม่ให้มีช่องว่างเลย แม้แต่น้อย ร่างกายของทุกคนที่ใหญ่โตอยู่เท่านี้ จะเหลือเล็กนิดเดียว อย่างเช่นขนาดปลายไม้ขีด มีท่านหนึ่งแสดงว่าอย่างนี้ แต่ว่าที่ใหญ่โต ปรากฏเป็นอาการต่างๆ สามสิบเอ็ด สามสิบสอง เป็นต้น ก็เพราะมีช่องว่างอยู่เป็นอันมาก ฉะนั้น ในบางพระสูตรจึงได้ ยกขึ้นเป็นอีกธาตุอันหนึ่งเรียกว่าอากาศธาตุ ธาตุคือช่องว่าง นี้เป็นส่วนกาย ซึ่งมีสรีระ รูปร่างสันฐานสวดทรง แต่ว่าจิต ไม่มีสรีระสันฐาน เหมือนอย่างกาย แต่ว่ามีคูหาเป็นที่อาศัย ที่ท่านอธิบายว่าก็คือมีกายนี้เป็นที่อาศัย จึงมีปัญหาว่า ถ้า จิตไม่มีสรีระสันฐาน มองเห็นไม่ได้ จับต้องไม่ได้ ก็รู้ได้อย่างไรว่ามีจิต ก็ตอบได้ว่า รู้ได้ที่ความรู้ เพราะจิตนี้เป็นธาตุรู้ รู้อะไรอะไรได้ หากว่าจะถามว่าจิตอยู่ที่ไหน ก็ตอบได้ว่าจิตอยู่ที่ตัวรู้ รู้อยู่ที่ไหนจิตก็อยู่ที่นั่น และ จิตนี้ เพราะเป็นธาตุรู้ และไม่มีสรีระสันฐาน จึงกำหนดได้ที่ ตัวรู้ หรือที่ความรู้ที่ทุกๆคนมีอยู่ ดังกล่าว และนอกจากนี้ทุกคนก็รู้จิตใจของตัวเองได้ และจิตเป็นอย่างไร ตั้งต้นแต่ จิตคิดอะไรดำริอะไร ทุกคนก็รู้จิตของตัวเอง และเมื่อจิตคิดอะไรรู้อะไรแล้ว จิตชอบอะไรชังอะไร อยากได้อะไร ไม่อยากได้อะไร หรือว่า ยินดีอะไรยินร้ายอะไรหลงไหลอะไร ทุกคนก็รู้ และโดยที่จิตนี้เป็นธาตุรู้ ทุกคนจึงเรียนรู้เพิ่มเติมขึ้นไปได้ ดังที่ทุกคนเรียนกันอยู่ ตั้งต้นแต่ขั้นอนุบาลขั้นประถมขั้นมัธยมขั้นอุดม ตามหลักสูตรต่างๆแต่ว่าเมื่อเรียนรู้อะไรอะไร สิ่งที่รู้นั้น ก็ไม่มีสรีระสันฐานอีกเช่นเดียวกัน จะบอกว่าความรู้ที่เรียนนั้น กว้างเท่าไรยาวเท่าไรใหญ่เท่าไร เหมือนอย่างวัตถุ เช่นว่าตึกรามบ้านช่อง ใหญ่เล็ก หนึ่งชั้นสองชั้นสามชั้นกี่ห้อง อะไรเป็นต้น จะเอามา แสดงความรู้ที่เรียน หรือที่รู้ ว่ากว้างเท่านั้นยาวเท่านี้ใหญ่เท่านี้ หาได้ไหม ความรู้ที่เรียนกันมาก็มีวิสรีระสันฐานอีกเช่นเดียวกัน แต่ว่าความรู้ทั้งหมดนี้ ก็เก็บอยู่ที่จิตอันนี้ และจิตอันนี้ เมื่อปฏิบัติทางสมาธิ ได้อุปจารสมาธิอัปปนาสมาธิ ดังเช่นพระพุทธเจ้า ก่อนจะตรัสรู้ ทรงได้อัปปนาสมาธิ ก็ทรงได้ญาณคือความหยั่งรู้ระลึกชาติได้ ระลึกชาติในหนหลังได้ ว่าทรงเกิด เป็นอะไร มีชื่อมีนามสกุลหรือโคตรอย่างไรมีสุขมีทุกข์อย่างไรเป็นต้น เป็นอันมาก อันแสดงว่า จิตนี้ เป็นที่เก็บ สิ่งที่ประสบพบผ่านไว้ทั้งหมด เก็บอยู่ในจิตที่ ขอยืมคำมาพูดว่าจิตส่วนลึก หรือที่พบกันในบัดนี้ เรียกกันว่าใต้สำนึก เพราะฉะนั้น เมื่อทำสมาธิจนถึงได้อัปปนาสมาธิ รู้ถึงจิตใต้สำนึกหรือติดจิตส่วนลึกนี้ได้ สิ่งที่เก็บไว้ในจิตส่วนลึก ก็ปรากฏเป็นความรู้ขึ้นมา ดังความรู้ระลึกชาติได้ของพระพุทธเจ้า และจิตนี้เอง ยังเก็บดีเก็บชั่ว ไว้อีกด้วย เมื่อทำดี กิริยาที่ทำนั้น ทำแล้วก็เสร็จกันไปเป็นคราวๆแต่ว่าความดีที่ทำไปนั้น ก็ยังเก็บอยู่ในจิตส่วนลึก เรียกว่าบารมี เก็บดี ความดีที่ทำไว้นั้นไม่หายไปไหน แม้ว่ากิริยาที่ทำ เสร็จไปเป็นคราวๆแต่ว่า ความดีที่ทำนั้นก็ยังเก็บไว้ในจิตส่วนลึก ทำชั่วก็เหมือนกัน เมื่อทำชั่วทางกายทางวาจาทางใจอะไรไว้ ทำไปแล้ว ความชั่วก็ยังเก็บเอาไว้ในจิตส่วนลึกก็เป็นอาสวะ ดองจิตสันดาน เพราะฉะนั้นจิตนี้ จึงมีทั้งส่วนดีที่เป็นบารมี ทั้งส่วนชั่วที่เรียกว่าอาสวะ พระพุทธเจ้า ได้ตรัสรู้ ลึกเข้า ที่จิตของพระองค์เอง จนทรงพบอาสวะ จึงได้ตรัสรู้ และก็ได้ตรัสแสดงสั่งสอนเอาไว้ เป็นกามาสวะอาสวะคือกาม ภวาสวะอาสวะคือภพ อวิชชาสวะอาสวะคืออวิชชา ก็เอ็นก็เป็นอันว่า ในจิต ของบุคคลทั่วไป มีกามเก็บอยู่ ในจิต ส่วนลึก คือความใคร่ ความปรารถนาต้องการ พร้อมกับ สิ่งที่ใคร่สิ่งที่ปรารถนาสิ่งที่ต้องการ มีกาส ภวาสวะอาสวะคือภพความเป็น คือเป็นเราเป็นของเรา เป็นนั่นเป็นนี่ เก็บอยู่ในจิตส่วนลึก มีอวิชชาสวะ อาสวะคืออวิชชา ซึ่งเป็นตัวไม่รู้ อันหมายถึงว่ารู้ที่เป็นรู้หลงรู้ผิด ก็เหมือนอย่างไม่รู้ ก็คือไม่รู้ในทุกข์ในเหตุเกิดทุกข์ในความดับทุกข์ในทางปฏิบัติให้ถึงความดับทุกข์เป็นต้น เป็นตัวอวิชชา เก็บอยู่ในจิตส่วนลึก นี้เป็นส่วนอาสวะ เพราะฉะนั้น เมื่อเห็นอะไรทางตา ได้ยินอะไรทางหู ได้ทราบกลิ่นทราบรสทราบโผฏฐัพพะสิ่งถูกต้องทางจมูกทางลิ้นทางกาย ได้คิดเรื่องอะไรอะไรต่างๆทางใจ ตัวกาม ซึ่งเก็บอยู่ในจิตส่วนลึกนั้นจึงโผล่ขึ้นมา ปรากฏเป็นความรักใคร่ปรารถนาพอใจ ในรูปเสียงเป็นต้น ที่ประสบพบผ่านนั้น เป็นฝ่ายราคะหรือโลภะ หรือว่าฝ่ายความยินดี แต่ว่าถ้าขัดกับกาม ที่เก็บไว้ในจิตใจส่วนลึกนี้ ก็เป็นปฏิฆะคือความกระทบกระทั่งอันเป็นมูลของโทสโกธะความโกรธโทสะ ความประทุษร้ายใจ พยาบาทความมุ่งร้ายต่างๆอันเป็นกองโทสะ และภวาสวะอาสวะคือภพ คือตัวเราของเราก็โผล่ขึ้น มาเป็นตัวเราเป็นนั่นเป็นนี่ เป็นของเราในสิ่งนั้นเป็นในสิ่งนี้ อวิชชาสวะอวิชชาคือตัวความไม่รู้ก็โผล่ขึ้น เป็นความรู้ที่รู้หลงรู้ผิด คือว่าไม่เห็นทุกข์ไม่เห็นเหตุเกิดทุกข์ไม่เห็นความดับทุกข์ไม่เห็นทางปฏิบัติให้ถึงความดับทุกข์ แต่เห็นตรงกันข้าม เห็นทุกข์นั้นว่าเป็นสุข เห็นเหตุเกิดทุกข์คือตัณหานั้นว่าเป็นตัวความเพลิดเพลินยินดี สนุกสนาน ความรักใคร่ พอใจ เห็นตรงกันข้ามกับอริยสัจ นี่เป็นตัวอวิชชา เพราะฉะนั้น เมื่ออาสวะโผล่ขึ้นมา เป็นกามเป็นภพเป็นอวิชชา ในรูปในเสียงในกลิ่นในรสในโผฏฐัพพะสิ่งถูกต้องในเรื่องราว ที่ประสบพบผ่าน ทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายทางใจอยู่เป็นปกติ จึงเป็นอวิชชาคือตัวความไม่รู้ ที่เป็นความรู้จริง แต่ว่าเป็นความรู้ความเห็น ว่าน่ารักใคร่ปรารถนาพอใจบ้าง ไม่น่ารักใคร่ปรารถนาพอใจบ้างน่าเพลิดเพลินยินดีบ้าง เห็นทุกข์ว่าเป็นสุข เห็นสมุทัยเหตุแห่งทุกข์คือตัณหาว่า เป็นสิ่งที่ น่าเพลิดเพลินยินดี เป็นตัวความสนุกสนาน ความติดใจยินดี จึงติดใจยินดีอยู่ในตัณหาเหตุให้เกิดทุกข์ และในตัวทุกข์ ไม่เห็นว่าเป็นทุกข์ ตามที่เป็นจริง ไม่เห็นอนิจจังไม่เห็นทุกขังไม่เห็นอนัตตา จะเห็นว่าเที่ยงเห็นว่าเป็นสุขเห็นว่าเป็นตัวเราของเรา ความรู้ความเห็นดังนี้ เป็นมิจฉาทิฏฐิต่อองค์มรรค เป็นอวิชชาคือตัวความไม่รู้ เป็นโมหะคือความหลง เพราะฉะนั้น เมื่ออาสวะโผล่ขึ้นมา ในอารมณ์คือเรื่องทั้งหลาย ที่ประสบพบผ่านอยู่เป็นปกติ ดังนี้ ความรู้ความเห็นจึงเป็นอวิชชาไปหมด ไม่เห็นอริยสัจที่พระพุทธเจ้าแสดงเอาไว้ เห็นตรงกันข้าม เพราะฉะนั้น อวิชชาจึงได้เพิ่มมากขึ้น ตกตะกอนลงในจิตส่วนลึกเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น อาสวะจึงเป็นเหตุให้เกิดอวิชชาดังนี้ คือเมื่ออาสวะเกิดขึ้นอวิชชาก็เกิดขึ้น เป็นอันว่า อาสวะ เกิดขึ้นอวิชชาก็เกิดขึ้น และก็ ลงไปเพิ่มเติม อวิชชาซึ่งเป็นอวิชชาสวะอันเป็นข้อสำคัญนั้นให้มากขึ้น แต่ว่า เมื่อบารมีโผล่ขึ้นมา คือความดีที่ได้กระทำเอาไว้เก็บเอาไว้ในจิตส่วนลึกโผล่ขึ้นมา ดังบุคคลที่เกิดมาเป็นมนุษย์ทุกๆคนนี้ก็กล่าวได้ว่า บารมีให้เกิดมาเป็นมนุษย์ก็คือตัวปัญญา หรือตัววิชานั่นเอง ซึ่งเป็นตัวความรู้ ความฉลาด รู้ถูกต้อง ตั้งตนแต่รู้จักบาปบุญคุณโทษประโยชน์ไม่ใช่ประโยชน์ ดังที่สามัญชนรู้อยู่ เมื่อประสบอารมณ์ทางตาทางหูเป็นต้น บารมีโผล่ขึ้นมา ทั้งได้ฟังได้สดับ คำสอนของพระอริยะทั้งหลาย โดยตรงคือของพระพุทธเจ้าที่ตรัสสอนเอาไว้ ชี้ให้รู้จักทุกข์ รู้จักเหตุเกิดทุกข์รู้จักความดับทุกข์รู้จักทางปฏิบัติให้ถึงความดับทุกข์ ก็ปฏิบัติกำหนดพิจารณา รู้ว่าสิ่งที่ตาเห็น หูได้ยินเป็นต้นเหล่านั้น เป็นตัวทุกข์ คืออนิจจไม่เที่ยงเกิดดับ เป็นทุกข์คือต้องแปรปรวนเปลี่ยนแปลงไม่ตั้งอยู่คงที่ บังคับไม่ได้ คือบังคับให้เป็นไปตามปรารถนาต้องการไม่ได้ เป็นอนัตตาไม่ใช่อัตตาตัวตนไม่ใช่ตัวเราของเรา มองเห็นตัณหาคือความดิ้นรนทะยานอยากของใจ ว่าเป็นตัวสมุทัย เห็นความดับตัณหาว่าเป็นตัว ดับทุกข์เห็นมรรคมีองค์แปดย่นลงในศีลสมาธิปัญญาว่าเป็นทางปฏิบัติให้ถึงความดับทุกข์ดังนี้ ก็เป็นอันว่า เป็นการปฏิบัติเพิ่มวิชา ผ่อนคลายอวิชชาให้น้อยลง วิชาคือความรู้ ก็ลงไปเพิ่มบารมี ส่วนดีในจิตส่วนลึกนี้ให้มากขึ้น ต่อไปนี้ก็ขอให้ตั้งใจฟังสวดและตั้งใจทำความสงบสืบต่อไป